สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาสิไปยามจันทร์เฮาสิมายามจันทร์เนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี่มาแล้วบ่ได้
ที่โทรศัพท์ลักลับ
อืมมาแล้วไปยามแล้วมาบ่ได้มื้อนี้จันทร์นั่นเป็นเป็นเครื่องดักปลาอย่างหนึ่ง
ทำเคยมาตะปู
เครื่องดักปลาอย่างหนึ่งแล้วก็มาเฮาสิมาไปเบิ่งกันเลย
จักนี่นั่นแหละเด้อ
จักเป็นอะไรแล้วจักลั่นตัวบ่ลั่นอีหลีอย่าแม่นเป็นของ
น้อยอีก
นี่
ปูได้ยัง
จันนี่หมายความว่ามันเป็นจังซี่รูปร่างลักษณะของจันมันเป็นแบบนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเลย
เบิ่งจะดึงขึ้นเบิ่งมันมีอยู่บ่
มันถืออยู่บ่
มันลั่นซื่อๆบ่มันจักเรื่องไหนเลย
เบิ่งบ่ดู
มีแต่น้ำ
ถืออยู่บ่
น้ำหมกซะก่อนนี่บ่มีหยังได
อ้าวลั่นลั่นที่ตัวแล้วบ่
นี่ จันบ่มีหยังอันนี้
โอ้นี่เด็กของลักษณะของจันเวลามันถือ
บ่มีหยังบ่มีหยัง
เวลามันถือมันก็สิกลับลงแบบนั้น
ปูมัน
แต่อันนี้มัน
บ่มีหยังถือ
ปู
ถือว่าบ่ลั่นเฮาก็สิไว้จังซี่
หำ ปู ปูหำเห็นหู
มันออกหูบ่ฮะ
เออ
โอ้สงสัยลั่นฝีอยู่มันยังถึงวะ
เวลาเฮ็ดมันก็สิห่างจังซี่
ยกไปจังซี่
อ่าเขาเอิ้นเขาเลยเอิ้นว่าจัน
ดักโอ้มันนั่นบ่สายมันคิงบ่
จะมานะครับสิโต๊ะพร้อมด้วยนี่
บ่ถึกหยังลั่นผิดลั่นบ่ถึก
บ่ถือ
นั่น
เอาอัดไว้เถอะก่อน
หน่อไม้อาบอยู่บ่ฮะเบิ่งหน่อไม้ออกไผเพิ่นมาลักแท้โอ้เขาลักใหม่ๆอันนี้ดิ
บ่แม่นเขาลัก
บ่
อืม
กิ้งกือก็มี
เขาเอาใหม่ๆ
อย่าว่าคนลัก
อุ๊ย
เนี่ยฮัม
เขาเอาแล้ว
จักรจันทร์บ่มีจักสอง
อ่ะตัวนี้คือสุ่มๆอยู่ซะหำแล้วก็จันบ่มีแล้วมี
จัน
มา
แต่จัน
บ่ถึก
ตัวแหละยาย
จันกี่ตัวแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นลำห้วยหมองเฮาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องบ้านเฮาเขาบ่ได้ค่อยซื้อดอกเขาบ่ได้ซื้อกันเด้อแต่ว่ามื้อนี้สงสัยจะได้ซื้อมื้อนี้มายามจันจันลันบ่ถือ
มาเบิ่งกงไฟดิมาเบิ่งกงไฟไฟหวาน
เบิ่งและหวานแต่บ่บ่ได้ซิมให้เบิ่ง
นี่ไปเบิ่งเลย
ซิมให้เบิ่งดู
ของอาจารย์ได้หรือบ่แม่นของเฮาได้ของอาจารย์
ชิมเบิ่งดู หวานสำได้ตาเบิดเอ้ยสิกินอยู่บ่ ฮอดอยู่บ่
ทำแกะออกเลยทำไหน
ชิมเบิ่งดู ชิมเบิ่งดูครับ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าบักไฟ เอาคือหล่นแท้
ไฟหวาน
มันสิหล่นแล้วมันหวานอยู่เลย
อ่ะไปมา เป็นหลายหลายเจ็บท้อง
ผมเด้
อ้าว
เอา
ปูบาบานร้านผักว่าสม ตายตายตาย
เมื่อท้ายเมื่อเฮือนครับ
เมื่อทางโรงเรียนพี่ครับ
ทางเมื่อ
มันบ่ออกเด้ ไปทางโรงเรียนเฮามันบ่ฮอดคลิปไป ไปไป หน่อยสิพาสี่สหายนี่เด้ ไปเบิ่งอันนั้น นี่คือทางเมือ ทางเมือเฮือน มาทางพี่โรงเรียนพี่ครับ สิไปเบิ่งหมกม่วงซุกพร้อม นี่ไปเลยนี่คือทางไปโรงเรียน โรงเรียนบ้าน เซเว่น
โรงเรียนต้องเขาคือไกลเงินมาทำแห่ ไกล ทำบอกว่าบ่ได้ไกล นำคันได้นะ
วัด วัดบ้านปากช่อง
นี่เป็นอันนี้มันเป็นโรงเรียนเนาะค่ะเนาะโรงเรียนบ้านปากช่อง
เรียนประถม
ทางเข้าไปโรงเรียน เบิ่งแม่บักม่วงสุกคือเหลืองงามแท้ พวกนี้ก็งามเหลือง คำอ่านเบิ่งดูภาษาอังกฤษนะ มาอ่านให้ย่าฟังเบิ่งดู
อยากกินมะม่วงจ้ำแจ่ว
อยากกินหยังก็
มะม่วงจ้ำแจ่ว
ม่วงจำแจ อ่านภาษาอังกฤษมึงดูเป็นยังไง มักมี่เนี่ยเขาเอิ้นว่าได้ไงก็
บ่ฮู้ไผสิบ่ฮู้
เอาว่าบ่ฮู้บ่ซื่อมันเป็นภาษาอังกฤษน่ะ
อืม
มันก็บ่แม่นละมา เกือบก็บ่ใส่เว้ยเฮ้ย อ่าไปยามจันทร์ก็บ่ได้บ่ได้กินแล้วบ่า สงสัยจะได้ซื้อ ซื้อแล้วบ่า ก็มองเป็นลำห้วย มองหากินลำห้วยนี่ น้องเอ้ยพี่น้อง
มีแต่น้องต้องของดำ
ใส่มองคุณ ใส่นอนน่ะ
น่าเด็ก
บ่แม่นได้อันนี้ ลำห้วย ลำห้วยมันก็จะประมาณนี้พี่น้อง
เนี่ยเห็ดน้ำไหล
ห้วยก็สิประมาณนี้เด้อนี่เด้อ ยามจันก็บ่ได้จันก็ให้เบิ่งแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบ
อย่าเฝ้าจอบหยุดตรงนี้
สำนีเด้อนาเด้อ